ดอกทิวลิป งามบ่พี่น้อง สวยเนาะ เหลืองแดง เหลืองแดง สวยสวยพี่น้องเนาะ กำลังบาน อันนี้มันบานเร็วพี่น้อง มันบานมันก็ร่วงไว อันนี้นะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ร่วงนี่ บ่ได้พอ 3 มื้อเด้นี่พี่น้อง เนี่ย พี่ใหม่สิถ่ายให้เบิ่ง นี่ สวยไหมคะ ทางพุ้นก็สิเป็นถนน ถนนในหมู่บ้านแหละ แต่ว่าถนนรถแล่นหลายเส้นนั้นพี่น้อง นี่พี่ใหม่เข้ามาเส้นนี้บ่ค่อยมีรถ ขี่จักรยานเลาะมื้อนี้พี่น้อง นี่ อันนี้ก็หญ้า สร้างมาเป็นต้นรับแน่เนาะพี่น้อง จะเอาไปกินกับแจ่วเบิ่ง พี่ใหม่ไปพ้อตัวนั้น พี่ใหม่บ่กล้าเอา มันติดบ้านคนพี่น้อง นี่ โอ้ย สวยๆ เนาะพี่น้อง สวย สวยมากๆ เลย ไปฮอดพุ้นพี่น้อง งามเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ใหม่จะขี่จักรยานไปเที่ยวต่อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ บ๊ายบาย